คุณอยู่กับใช้เงินเป็นพอดแคสต์ สวัสดีครับ อยู่กับแบงค์เช่นเคยครับ กับ rabbitor.net เนาะวันนี้เรามารีวิว บัตรเครดิต UOB Premier เนาะอันนี้เราที่เราเคยเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเราสมัครมาใช้ในนามฟรีแลนซ์เราก็สมัครผ่าน UOB Premier กับ UOB Premier Miles เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราเลยมารีวิวเต็มของ UOB Premier ก่อนเนาะเป็นบัตรเครดิตที่ได้คะแนนสะสม 4 เท่าเมื่อช็อปที่ห้างครับ จริงๆจริงๆเนี่ยคอนเทนต์เนี้ยมันมีเป็นบทความอยู่แล้วเมื่อนานพอสมควรแล้วเป็นปีที่มันออกมาใหม่ๆเลย แต่ยังไม่เคยอัดพอดแคสต์มาก่อนเนาะเราก็เลยแบบโอเคมาอัปเดต refresh ข้อมูลต่างๆ rewrite ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขียนใหม่แล้วก็เฮ้ยลองมาทำดูว่าเฮ้ย UOB Premier เนี่ยถ่ายรูปใหม่ด้วย <laughs> UOB Premier เนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงอัปเดตคะแนนแล้วก็พวกสิทธิประโยชน์ต่างๆ แล้วก็คู่แข่งจริงๆอ่ะมันมีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค เรามาสรุปแบบ recap ง่ายๆก่อนเนาะว่าUOB Premier เนี่ยมันเป็นบัตรที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นบัตรที่ร่างโคลน <laughs> ใช่ว่าร่างโคลนเกือบๆร่างโคลนนะฮะเป็นฝาแฝดของกันและกัน ของ Citi Premier นั่นเอง เนื่องจากว่า UOB เนี่ยไป ซื้อกิจการของ Citi มานะครับซื้อกิจการของลูกค้าบุคคลนะในไทยนะก็คือคล้ายๆกับเอยอายกาสลองซองปีมุนตามุนินอะไรพวกนี้กันมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความสิทธิประโยชน์ที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกัน แต่ก็แตกต่างในรายละเอียดบางอย่างเหมือนกันเนาะ ซึ่งเราต้องมาพูดถึงเรื่องของ รูปลักษณ์ของความสวยงามก่อน ส่วนตัวนะส่วนตัวรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ชอบคือมันดูเป็นแบบลายแบบ pattern แบบ ใช้คำว่ายังไงดี มันดูแปลกตาเป็น pattern ที่มันดูแบบ พูดไม่ถูกเนาะแต่ว่ามันดูคนละแบบกับ Citi Premier มันดูคนละแบบ Citi Premier เขาจะใช้โลโก้เก่าๆเขาใช่ไหมมันจะดูขลัง มันจะดูอลังการ แต่อันนี้มันจะดูแบบ มีความอ่อนช้อยพอสมควรอ่ะเรามาอธิบายก่อนนะฮะ ด้านหน้าของบัตรเนี่ยจะเป็นสีเงินเงินเทาๆนิดนึงนะแต่เวลาเราถ่ายกับแสงอันนี้มันจะออกเหลือบเขียวหน่อยๆก็ไม่รู้มันเหมือนกันเป็นเพราะอะไร แต่มีลาย pattern แบบโค้งมนนะฮะทำให้บัตรมันดูแพงหรูหราเนาะแล้วก็ด้านซ้ายมือบนก็จะมี โลโก้ UOB สีขาว แต่ว่าเวลาสะท้อนแสงปุ๊บเนี่ยก็อะไรนะเหลือบแสงปุ๊บเนี่ยมันก็จะสะท้อนแสงงุ้งวิงงุ้งวิงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็มีคำว่า Premier เนาะ ซึ่งตัว P เนี่ยเป็นลักษณะตัวเขียนนะฮะ ก็ใช้เป็น เหลือบแสงสะท้อนเหมือนกัน เวลาส่องแสงก็จะเป็นแบบสีรุ้งๆขึ้นมาเนาะ แล้วก็ ด้านขวามือล่างมีโลโก้ของ Mastercard นะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายมือล่างก็จะเป็นชื่อของผู้ถือบัตรระบุอยู่ ซึ่งมันมีแค่นี้นะหน้าบัตร <laughs> หน้าบัตรมีแค่นี้หน้าบัตรเดี๋ยวนี้ก็นิยมแบบนี้เนาะคือตัวเลขหรืออะไรจะย้ายไปอยู่หลังบัตร แล้วก็ไม่ได้ทำเป็นแบบนูนอีกแหละ พวกอะไรอย่างเงี้ยจะย้ายไปอยู่หลังบัตร ซึ่งมันก็ดูเรารู้สึกว่าเราชอบ ดีไซน์บัตรแบบนี้มันดูแบบเขาเรียกว่ามันดู clean แล้วเวลาแบบว่า มันดูถือมันก็ดูแพงดูมีระดับดีเรารู้สึกเราค่อนข้างโอเคนะ อ่ะ ต่อมาเราจะพูดถึงในด้านของสิทธิประโยชน์กันบ้างนะครับ สิทธิประโยชน์แรกเลยที่เขาชูมาเป็นจุดเด่นแน่นอนว่า อันนี้เลยเนี่ย มันคือรับคะแนนสูงสุด 4 เท่า เมื่อใช้จ่ายในห้างสรรพสินค้า อันนี้เพิ่มด้วยก็คือร้านค้าปลอดภาษีเนาะใครที่ช็อปในห้างสรรพสินค้า ฝั่งเขาเรียกฝั่งแล้วก็ร้านค้าปลอดภาษีเนี่ยถ้าเป็นร้านค้าสรรพสินค้านั่นคือฝั่งที่เป็น department store เนาะไม่นับรวมฝั่งพลาซ่าบางคนบอกเอ้ย department store กับฝั่งพลาซ่าคือยังไง ถ้าเป็นในเครือเซ็นทรัลอย่างเงี้ยก็จะแบ่งค่อนข้างชัดเจนละกันก็คือฝั่งที่เป็นdepartment store ก็คือฝั่งที่เซ็นทรัลเขาขายเองมีแต่แบบขายของอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นโซนฝั่งพลาซ่าคือร้านเช่านะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะรับคะแนน 4 เท่าเนาะแล้วก็ร้านค้าปลอดภาษีก็จะเป็นพวก duty free ต่างๆอย่างเงี้ยของ King Power อะไรพวกเนี้ยก็จะอยู่ในเกณฑ์นั้นด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราไม่ต้องไปจำพวก MCC code ว่าเป็นรหัสอะไร เพราะว่าเราก็ไม่ทางรู้ <laughs> โดยปกติเราก็มนุษย์อย่างปกติก็จะไม่มีทางรู้ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็พูดง่ายคือเอาเป็นว่าใช้ในห้างแล้วกันใช้ในห้างแบบพูดรวมๆกับร้านค้าปลอดภาษีนะครับ ค่อนข้างคุ้มเนาะ ก็คือได้คะแนน4เท่าเลย แล้วก็รับคะแนนสะสมสูงสุด 2 เท่าทุกการใช้จ่ายในประเทศเนาะ แล้วก็สกุลเงินตราต่างประเทศ ก็พูดง่ายคือ นอกเหนือจากพูดง่ายคือเราช็อปที่อื่นว่างั้นเถอะทุกการใช้จ่ายในประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นบัตรที่ได้คะแนนคูณ 2 ไปอีก แบบพูดง่ายคือไม่ว่าจะคุณจะใช้ร้านทั่วๆไปธรรมดาหรืออะไรเงี้ยแทนที่ได้ปกติคือได้เท่าเดียวใช่ไหมกลายเป็นว่าเฮ้ยคุณเอาไปเลยคูณ2เนาะแล้วก็สกุลเงินตราต่างประเทศก็คูณ2ด้วยนะฮะ ตรงนี้เนาะ ก็เรียกว่า ปัวตรงนี้ถือว่า ดีมากพอสมควรเลยถือว่าโอเคมากแล้วใครถือบัตรนี้แล้วใช้ เยอะๆนะคะแนนเนี้ยแบบบุ้มบั่มบุ้มบั่มเยอะ ลืมบอกไปเลยว่า ตัวบัตรเครดิต Citi Premier เนาะทุกๆ25 บาทนะครับก็ปกติจะได้1คะแนนเนาะแต่อย่างที่เราบอกไปว่า การใช้ทั่วๆไปอ่ะมันก็ได้2เท่าอยู่แล้วคือ25 บาทได้ก็ได้2คะแนนว่างั้นเถอะแล้วก็ทุกๆ25 บาทก็ได้คะแนนอีก4เท่า4คะแนนก็คือพวก ห้างสรรพสินค้ากับร้านค้าปลอดภาษีเนาะตรงนี้เราอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็นั่นแหละค่อนข้างโอเคเลยนะถ้าเป็นเรทแต้มประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าข้อต่อไปอีกก็มีสายช็อปในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็ต้องแบบ รู้สึกแบบค่อนข้างว้าวพอสมควรเพราะว่าคืนเงินที่ 5% เหมือนกันกับร้านค้าที่ร่วมรายการเนาะ การใช้ ค่าใช้จ่ายตั้งแต่ 800 บาท sales slip ต่อ sales slip ขึ้นไปเนี่ยรับเงินคืนที่ 5% กับซูเปอร์มาร์เก็ตที่ร่วมรายการอย่าง Central Food Hall นะครับ Tops Supermarket Gourmet Market แล้วก็ Home Fresh Mart Villa Market แล้วก็ Foodland Supermarket เนาะ จำกัดเงินคืนอยู่ที่ 500 บาทต่อเดือนต่อผู้ถือบัตรรวมกันทุกซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ สิทธิประโยชน์ข้อต่อมาก็คือแลกรับเครดิตเงินคืนนะครับ 15% กับห้างสรรพสินค้าที่ร่วมรายการเนาะ นอกเหนือจากว่าความได้แต้มคูณ10แล้วเนี่ย ยังแลกรับเครดิตเงินคืนได้อีก 15% กับการช็อปที่ห้างสรรพสินค้าเนาะในเครือ The Mall Emporium EmQuartier แล้วก็ Central ทุกสาขานะในฝั่ง Department Store นะครับ เมื่อมียอดใช้จ่ายผ่านบัตรทุกๆ 1,000 บาทต่อ sales slip เนี่ยทุกๆนะก็คือเป็น 9 บันไดนี่แหละก็คือ 1,000 2,000 อะไรเงี้ยตั้งแต่ 1,000 บาทเป็นทุกๆ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ จะใช้คะแนน UOB Reward เนี่ยอยู่ที่ 1,000 คะแนนเนาะ ก็คือตาม step เลยถ้าใช้รูดไป 2,000 บาทต่อ sales slip ก็จะใช้ 2,000 คะแนนอะไรเงี้ยอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ ก็สามารถแลกสูงสุดได้ที่ 50,000 คะแนน รับเครดิตเงินคืนที่ 7,000 บาทสูงสุดที่ 7,500 บาทโทษทีครับต่อผู้ถือบัตรแล้วก็รวมทุกห้างสรรพสินค้าที่ร่วมรายการว่างั้นเถอะก็คือพูดง่ายๆคือรับคะแนนสูงสุดคืนเงินที่ 15% นะครับในพูดง่ายๆคือยอดใช้จ่ายทุกๆ 1,000 บาทโดยใช้คะแนนแรกว่างั้นเถอะคะแนนเท่านั้นเลย แล้วก็ข้อต่อมาก็คือแบ่งจ่าย 0% นาน 3 เดือน ในหมวดแฟชั่นนะครับการใช้จ่ายตั้งแต่ 10,000 ถึง 200,000 บาทต่อ sales slip เนาะแบ่งจ่ายได้นาน 3 เดือนแบบ 0% ไม่มีดอกเบี้ยนะครับเฉพาะสินค้า ร้านค้าในหมวดแฟชั่นเท่านั้นซึ่งในเนี้ยเขาบอกเป็น MCC code มาซึ่ง มนุษย์อย่างเราก็ไม่สามารถรู้ได้ <laughs> ต้องไปดูกันต้องไปดูกันอีกทีว่าอันนี้มันอยู่ในหมวดแฟชั่นหรืออะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับจำกัดการทำรายการ ได้1ครั้งต่อ1เดือนต่อผู้ถือบัตรนะครับ แล้วก็รับเครื่องดื่มฟรีกับร้านค้าคาเฟ่ที่ร่วมรายการนี้เราก็ชอบมากนะผู้ถือบัตรเนี่ยสามารถรับเครื่องดื่มได้ฟรีที่ร้านค้า อย่าง CPS Coffee Dean and DeLuca Paul TWG แล้วก็ Pacamara Coffee เนาะ แล้วก็ อาราบิก้าร้านเปอร์เซ็นต์อาบาริก้านะครับแล้วก็คาเฟ่คิสเนะนะครับโดยจำกัดอยู่ที่ 6,000 สิทธิ์ต่อเดือน แล้วก็เฉพาะเครื่องดื่มที่ร่วมรายการเนาะโดยจำกัด1แก้วต่อผู้ถือบัตรนะครับ ต่อเดือนรวมทุกร้านค้าเลย แต่อันนี้บอกก่อนนะสิ่งนี้ใช้ได้จริงนะแต่ เดี๋ยวเราบอกกันเนาะจริงๆมันหมดเร็วมันหมดเร็วแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปบอกในเรื่องของข้อเสียละกัน ต่อมาการใช้ Miracle Lounge ครับที่สุวรรณภูมินะครับได้2ครั้งต่อปีเนาะรวมทั้งบัตรหลักบัตรเสริมนะครับ ต่อมาก็คือการรับ priority pass นะครับ เมื่อมีการยอดใช้งาน เมื่อมียอดใช้งานผ่านบัตร 1 ล้านบาทขึ้นไปต่อปีปฏิทิน อันนี้ก็เยอะนะ คือมันก็ดีไหม ก็ดีแหละ แต่ได้priority pass เนาะ เมื่อมีการใช้งาน UOB Premier อย่างน้อยขั้นต่ำก็คืออยู่ที่ 1 ล้านบาทต่อปีขึ้นไปเนาะ โดยบัตรPriority Pass เนี่ยก็มีอายุการใช้งาน 1 ปีนะครับ อีกนิดหนึ่งก็คือ คะแนนจาก UOB Premier ในปัจจุบันนะครับ ไม่มีหมดอายุแล้วนะครับ คือเมื่อก่อนนะใครที่ติดภาพจำละกันว่าคะแนนของบัตร UOB ว่าจะมีอายุแค่ 2 ปีเท่านั้น ซึ่งก็เป็นเราหนึ่งในนั้นเหมือนกันอย่างเงี้ยฮะ ก็สำหรับบัตรใบนี้เนาะต้องเฉพาะต้อง confirm ก่อนนะตอนนี้บัตรใบนี้ยัง ไม่ใช่อีกต่อไปนะครับ ก็ที่เขา remark ดอกจันไว้เนี่ยก็คือคะแนนที่ได้รับของบัตร UOB Premier ตั้งแต่ 1 มกราคม 2567 ที่ผ่านมาเนี่ยครับ คะแนนเนี่ยจะไม่มีวันหมดอายุแล้วเนาะแต่คะแนนที่ได้ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ยังมีวันหมดอายุอยู่เนาะสำหรับคนที่สมัครก่อนหน้าเนี่ยแล้วก็แบบรูดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีคะแนนบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้ใช้คะแนน ก่อนที่จะหมดอายุ เพราะว่ามันโดยปกติมันจะตัดคะแนนที่จะหมดอายุก่อนอยู่แล้วนะ แล้วก็มีบริการที่จอดรถพิเศษในห้างสรรพสินค้าด้วยนะก็แบบเอาใจคนรักห้างสุดๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็น The Mall งามวงวาน The Mall บางแค The Mall ท่าพระแล้วก็ Central World นะครับ CTW ก็อันนี้คือแบบสิทธิประโยชน์ที่แบบ เห็นแล้วแบบเยอะนะ ถือว่าเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือใช้ได้จริงนะ เพราะว่าแบบรับคะแนนสูงสุดกี่เท่าอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ส่วน เครดิตเงินคืนต่างๆ ทั้งใช้คะแนนแลก 15% หรือว่าในซูเปอร์ลด 5% อะไรพวกเนี้ยแบ่งจ่าย 0% อะไรพวกเนี้ยแล้วก็รับกาแฟแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคเลยสำหรับเรานะครับ แต่ว่าในเมื่อมีข้อดีแน่นอนก็ต้องมีจุดที่ควรมานั่งพิจารณากันนะครับสำหรับบัตรเครดิต UOB Premier ใบนี้ ก็คือ การแลกคะแนนเนี่ย เพื่อให้ได้เครดิตเงินคืน 15% เนี่ยมันมีขั้นตอนที่ยากขึ้นแล้วกัน เพราะว่าต้องลงทะเบียนทุกครั้งในการร่วมรายการเนาะ คือต้องบอกก่อนว่าเราอะถือบัตร Citi Premier มาก่อนหน้านี้เนาะในอนาคตมันจะย้ายมาเป็น UOB Premier ไม่แน่ใจว่าวงเงินมันจะรวมกันมันจะใช้อะไรสูงสุดอันนี้เดี๋ยวมันเป็นเรื่อง detail นะฮะ แต่เราก็ถือตอนนี้เราก็ถือUOB Premier ด้วยนะฮะแล้วก็ Citi Premier ก็ยังถืออยู่ ในการใช้งานจริงการของ Citi Premier เนาะเราแค่แจ้งพนักงานว่าเราจะรูดใช่ไหมเราแค่แจ้งพนักงานว่าจะใช้คะแนนอะ พนักงานก็จะทำรายการให้เลยเว้ยต้องบอกก่อนว่าไม่ได้แลกคะแนนด้วยเพราะว่า Citi Premier เป็นส่วนลด 15% เราลืมไป แบบพนักงานก็จะแบบทำหักคะแนนให้เลยจากในบัตรอะไรเงี้ยแล้วก็บัตรเราไปรูดมีเซ็นสักครั้งสองครั้งเซ็นยืนยันขั้นว่าหักคะแนนไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่ต้องลงทะเบียนด้วยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็น UOB Premier เนี่ยมันจะมีความยากขึ้นมาอีกก็คือคุณจะต้องลงทะเบียนทุกครั้งใช้คำว่าทุกครั้ง <laughs> ย้ำว่าทุกครั้งที่จะทำรายการนะฮะ โดยการส่ง SMS ไปเนาะ การแลกคะแนนเนี่ยก็ยากขึ้นอีกยากขึ้นเนี่ยมันพอมันเป็นขั้นบันไดใช่ไหมพูดง่ายคือเป็นยอดใช้จ่ายในทุก 1,000 บาท ซึ่งใช้คะแนน UOB Reward เนี่ยทุกๆ 1,000 คะแนนนั่นหมายความว่าอะไรก็ตามที่เศษหารด้วย 1,000 ไม่ลงตัว ก็ไม่สามารถใช้คะแนนแลกได้ถูกปะสมมุติว่าเราจะซื้อเราซื้อของไป 5,500 บาทสมมตินะเราก็จะแลกคะแนนด้วยเป็นส่วนได้เป็นเงินคืน 15% เนี่ยใช้คะแนน UOB Reward ได้ที่ 5,000 คะแนนถูกไหม แต่อีก500เนี่ยมันติ่งก็จะไม่ได้ถูกปะแล้วมันคือตรงเนี้ยมันจะเป็นเครดิตเงินคืนอย่างที่หลายคนรู้เนาะมันจะเหมือน Citi Premier ที่มันเป็นยอดส่วนลดถูกปะส่วนตัวอันนี้เราส่วนตัวของเราเองเราชอบยอดส่วนลดมากกว่าเครดิตเงินคืนเพราะว่ามันไม่ต้องรอไงมันลดเลยมันเห็นจริงมันบิลออกมาเท่านั้นจริงๆใช่ปะเครดิตเงินคืนบางทีอะแล้ว <laughs> ว่าลงทะเบียนอะไรไปรูดอะไรไปนะอ๋อได้อันนี้ขึ้นมาอ๋ออย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรก็ว่ากันไป มันก็ใช้เวลาอันนี้แต่เราคิด อันนี้คิดเองนะมันไม่รู้จะใช่แฟกต์หรือเปล่าแต่ว่า คิดว่าน่าจะเครื่องรูดของ Citi อ่ะมันน่าจะมีจำนวนที่เยอะใช่ไหมมันเลยทำได้ถูกป่ะเพราะว่ามันเกิดกันว่าส่วนลดแล้วก็รูดที่เครื่อง Citi เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยหาคะแนนได้เลยอย่างเงี้ยแต่ UOB อาจจะแบบมันไม่ใช่คนละเงื่อนไขกันอ่ะอันนี้ก็เป็นเหมือน remark ดอกจันไว้นิดนึงละกันเนาะอ่ะ ต่อมาสิทธิ์ ข้อควรพิจารณาข้อที่2ละกันก็คือ สิทธิ์เครื่องดื่มฟรีหมดเร็วมาก <laughs> มันใช้ได้จริงนะแต่มันหมดเร็วมากแกมันหมดแบบ ในที่นี้คือหมดเร็วเกิน ส่วนมากสิทธิ์จะใช้ได้แค่ช่วงต้นเดือนเท่านั้นนะคือต้นเดือนในที่นี้ก็คือต้นเดือนจริงๆประมาณวันที่เราประมาณเองละกันคือบางทีเราก็สิงอยู่ในกลุ่มอะไรเงี้ยหรือบางทีเราก็ไปแบบใช้งานเองนะ ก็ประมาณหลังวันที่5เนี่ย มีโอกาสสูงมากที่คุณจะไม่ได้ใช้สิทธิ์นี้เพราะว่ามันจะเต็มสิทธิ์มันจะเต็มอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกก่อนว่าช่วงเนี้ย มันเป็นเฉพาะของ UOB Premier นะที่ยังไม่ได้โอนจาก Citi Premier มาด้วยนะสิทธิ์มันก็มีเท่านี้และถ้าโดนโอนมาที่ Citi Premier โอนมาที่ UOB Premier ปุ๊บเนี่ย คนถือเยอะขึ้น โอ้ my god ไม่อยากจะคิดว่าสิทธิ์เนี้ยมันจะหมดเร็วขึ้นอีกไหมแค่แบบ ประมาณวันที่5 6 7นี่ก็หมดแล้วนะ อ่ะอันนี้เราก็เหมือน recap ละกันไหนๆก็จะ bye bye โบกมือลา Citi แล้วCiti Premier อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นบัตรในตำนานแต่วันนี้เรามารีวิว UOB Premier นะก็คือเราจะมาพูดถึงเรื่องความแตกต่างละกันระหว่าง UOB Premier กับก็ Citi Premier ในด้านของสิทธิประโยชน์ เนาะเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะมี2อย่างด้วยกันนะคือการรับอย่างที่บอกไปการแลกรับเครดิตเงินคืนของ Citi Premier เนี่ย เป็นส่วนลดเนาะ ใช้งานแบบได้ไม่มีขั้นต่ำเลยต่างจาก UOB Premier เนาะมีขั้นต่ำที่ 1,000 บาทต่อ sales slip เนาะอันนี้จากการใช้งานจริงเราก็บอกไปแล้วว่าเราชอบแบบของ Citi Premier มากกว่าเรารู้สึกแบบ เอ้ยมันได้ลดจริงๆแล้วมันก็แบบไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากไม่ต้องมานั่งพิมพ์ SMS ไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยแค่แจ้งพนักงานเขาเฉยๆก็จัดการให้ถูกปะ แล้วก็ เมื่อก่อน Citi Premier เนี่ย มีเครดิตเงินคืน 3% ที่ปั๊มน้ำมันเชลเนาะแล้วก็มีสิทธิ์ตั๋วหนัง 69 บาท แต่ UOB Premier เนี่ยยังไม่มี 2 สิทธิ์นี้เท่าที่เห็นนะฮะเท่าที่ดูเนี่ย ก็เป็นที่น่าเสียดายพอสมควรเนาะแต่ว่าเรารู้สึกว่าโอเคมันอาจจะมีในอนาคตอาจจะมีสิทธิ์ตรงนี้เพิ่มไหมอาจจะไปดีลกันมาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องมารอดูกันอีกทีละกัน อ่ะเรามาดูค่าธรรมเนียมของบัตรเครดิต UOB Premier นะครับคือฟรีค่าธรรมเนียมรายปีปีแรกเนาะค่าธรรมเนียมรายปีปีต่อไปปีละ 5,000 บาทแต่ว่ามีการยกเว้นอัตโนมัติเมื่อใช้จ่ายผ่านบัตร 300,000 บาทขึ้นไปต่อปีนะครับ อ่ะ คุณสมบัติของ ผู้ถือ UOB Premier เนี่ยก็คือโดยปกติอายุ 20-80 ปีรายได้ประจำอยู่ที่ 30,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับสำหรับพนักงานประจำอายุงาน 4 เดือนขึ้นไปเนาะ แล้วก็คู่แข่งโดยตรงของบัตร UOB Premier เนี่ยมีใครบ้างเนาะเราจะไม่พูดถึง Citi Premier เพราะว่าเขาจะไปแล้วปล่อยเขาไป จริงๆคู่แข่งโดยตรงก็จะแบบจะเห็นจริงๆก็จะมี2เจ้าใหญ่ๆก็คือ Central The One นั่นก็ไม่ว่าจะเป็นตระกูล เซ็นทรัลเดอะวันเรสแล้วก็เซ็นทรัลเดอะวันลักซ์เนาะอันนี้เขาก็เน้นถือในห้างของเซ็นทรัลนั่นแหละก็จะมีส่วนลด 5% 10% อะไรเงี้ยก็ได้คะแนนคูณเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเป็นเซ็นทรัลเดอะวันเรสเนี่ยก็ถือว่าสูสีใช้คำว่าสูสีละกันถือว่า UOB Premier จะนำไปนิดนึงแต่ถ้าเป็นเซ็นทรัลเดอะวันลักซ์แบบคะแนนคูณมันจะดีกว่าแล้วก็ได้ส่วนลดที่เยอะกว่าใช่ป่ะ มันก็ต้องอันแต่ฐานเงินเดือนเขาก็เยอะมันก็แบบเทียบกันยากเนาะแต่ถ้าเป็นฝั่งของ The Mall ก็จะมี BBLM เนาะ BBLM Live BBLM Lux เนาะตอนนี้เขาเปลี่ยนค่ายแล้วเขาเปลี่ยนค่ายแล้วเราก็จะพูดตะกุกตะกักนิดนึงแต่เราก็ไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ The Mall เท่าไหร่เราพูดตามตรงว่าบ้านเราอยู่ห่างไกล The Mall มากไม่มีความใกล้เลยไม่ว่าจะสาขาไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะติดผูกติดกับเซ็นทรัลมากกว่า เรามาสรุปแล้วกันนะครับสุดท้ายแล้วว่า UOB Premier เนี่ยเหมาะกับใครเนาะแน่นอนว่าอันนี้โดยสรุปเลยว่าเหมาะมากกับคนที่สายช็อปในห้าง ได้คะแนนสูงสุด4เท่ารวมการใช้คะแนนทั่วไปใช้จ่ายทั่วไปก็ได้คะแนน2เท่า ปั่นคะแนนเร็วแล้วก็จะคุ้มมากเนาะเมื่อแลกคะแนนนำไปเป็นเงินคืนได้อีก 15% เมื่อซื้อในห้างเนาะแต่เราไม่ค่อยแนะนำเอาไปแลกเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร แลกเป็นคะแนนเครดิตเงินคืนโดยปกติโดยตรงในแอป UOB อะไรเงี้ยเพราะว่ามันใช้คะแนนเยอะนะฮะเรามาเน้นอย่างนี้ดีกว่าจะค่อนข้างโอเคตอบโจทย์มากกว่าเนาะ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยคะแนนบัตรเครดิต UOB Premier ก็ไม่มีวันหมดอายุแล้วคุณสามารถดองคะแนนไว้ได้สะสมไว้ได้นานๆขึ้นอย่างเงี้ยครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกบัตรหนึ่งเลยที่ คนที่เดินห้างบ่อยๆ ค่อนข้างตอบโจทย์ เพราะว่ามันครบเลยนะ ใช่ไหมเดินห้างเดินซุปเปอร์ไปร้านกาแฟใช่ไหมที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ย คือมันมาพร้อมกันหมด เนี่ยแหละมันก็เลยรู้สึกว่า ค่อนข้างโอเคเลยเนาะโอเค อันนี้เราก่อนจากกันเราจะพูด Magic Word นิดนึงก็คือ ให้ใช้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนได้เต็มจำนวนตามกำหนด แต่คุณจะได้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยถึง 16%นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับบัตรเครดิต UOB Premier ละกัน โอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe ให้กับ rabbitor.net ด้วยเนาะครับ สวัสดีครับ